สวัสดีค่ะทุกคน พี่มิกเจอแล้วสองเห็ดผึ้ง นี่เราชอบมาเดินทับทางเขา พี่มิกเนี่ยทับทางกุ๊กไก่ มันเป็นทางของเรา ความจริงเราจะต้องเป็นคนเจอ <laughs> อิจฉาอิจฉาดิ
C'è qui il funghino. Eccoci, eccoci. Ho mangiato. Va bene, vai. Di questi tempi. Questo è bellino però. Ah, bellino. Ah, il funghino. Ah, il funghino bellino. Dove non ce n'è. Bellino, bellino. E qui ce n'è anche un altro, eh. Ah, bellino. Ah, bellino, ah. Ah, bellino. Dai, funghi. <laughs>
ชัยโยในวันที่ไม่ค่อยมีเห็ดนู่นนู่นอีกหนึ่งเย้ โอ้โหคิดว่าจะไม่เจอแล้วน้ำตาจีไหล คิดว่าเจอนี้จะแพ้พี่มิกดอกใหญ่มากทุกคน ทุกคนดูดิ โอ้ยดีใจมากเลยอะ เฮ้ย ไปดูใกล้ๆถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยตรงนู้นก็ฮะ มีที่รัก เฮ้ยโคตรดีใจ เดี๋ยวหาที่ปักไม้กัน ดูใกล้ๆทุกคน สวยงามใหญ่โต <laughs> ไม่ดีใจได้ไงอะคิดว่าจะไม่ได้แล้ว เบล คุณหลอกดาว คุณหลอกดาวแต่ว่างามอยู่ดีนะ อย่ากลิ้งอย่ากลิ้งเห็นตัวอะไรเนี่ย เอาไป โอ้ย สวยมากแล้วฝั่งนี้ดูดิ ดอกนี้ก็สวยสวยมากๆ เห็ดผึ้งแดงนะคะนี่
Che c'è? Ah, vai lì. Vai lì, vai.
พี่มิเจอดอกนี้ สวยเลยดูมันเกิด อุ้ยขาหักเลย ที่รัก
Oh, oh. È uguale, vai, meno sporco, vai. Pezzo di campo lasciato lì. <laughs>
เฮ้
Vai.
ไหนดูจี
Vado a mettere rosso, che dire. Ah, vedi, anche sano.
สวยมากเลยดอกนี้ ดอกเล็กแต่สวย โอ้โห ลมเริ่มมา เห็ด เริ่มเห็น ดอกนี้ดอกใหญ่สวยมาก มีใครเห็นบ้างหรือยังเอ่ยเข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ หมุนหมุน จะเอ๋ วางสัมภาระก่อน <laughs> นี่หัวเข่า เกาลัด โอ๊ยเจ็บอ่ะ เกาลัดบ้า ดอกนี้สวยมาก ถุงมือก็เอามานะนี่ยังไม่ได้ใส่ แต่ถุงมือกันหนามเกาลัดไม่ได้นะ แต่ก็กันแมลงอันตรายได้เนาะ กูไก่ลืมใส่ถุงมืออีกแล้วอะ และ หอม กลิ่นแรง มีอีกไหมเนี่ย แหงนหน้าไปจ้าเอ๋ข้างบนนั่น ขึ้นไปดูพร้อมๆกัน เห็ดหรือเปล่า อึ๊บ เห็ดผึ้ง จริงๆด้วย แต่จะเก็บได้หรือเปล่า โอ๊ย เฮ้ย คนดู เกลียดป่านี้จริงเลยอะ เห็ดหอมอร่อย แต่ป่ามันรกอะ คุกเข่านี่แบบต้องระวังอะ มันหง่อมมากเลยอะ โถชายอิตาเลียนเขาเก็บกันนะเนี่ย เอาไปทอด ขอดึงออกมาดู ไม่เป็นไรเขาแพร่พันธุ์เรียบร้อยแล้ว ถ้าเก็บไม่ได้ก็ โอ้โห ดูขานะ ขาแบบอมน้ำอะ ตายแล้วนิ่มไปหมดเลยอะ โอ้ถ้าพี่มิกเจอนี่พี่มิกเอาแน่เลยอะ แต่กูไก่คิดว่า แต่หมวกมันยังสวยอยู่เลยอะ ทอดอร่อยนะ ขอดมก่อน ชาวอิตาเลียนเขาสอนมา ถ้าเจอเห็ดแก่ลักษณะนี้ให้ดมว่ามันยังหอมอยู่ไหม หรือกลิ่นมันเน่าแล้ว โหย น่าเสียดายมาก กุ๊กไก่ไม่เอาอ่ะ กลิ่นหอมนะ แต่ว่ามันนิ่มอะเห็นไหม จับนี่แบบหลุดติดมืออ่ะ เสียดายมากเลย เป็นปุ๋ยนะลูก เสียดายอ่ะ <laughs> มีใครเห็นเห็ดไหม เจอดอกนี้กุ๊กไก่ร้อง อู้ เพราะมันน่ารักมากเลย มันเก็บได้ โห เดินตอนนี้แบบ ต้องระวังแบบ เอ้ย เกาลัด จะหล่นใส่หัว ระวังแบบสุดๆอะ เพราะว่า มันแอบ ใต้ใบไม้เยอะมาก ใต้ใบเกาลัด สวยเลยอะดอกนี้ ขายาว เหมือนนางแบบเลยอะ เรียวเชียว เย่ อีกหนึ่งที่รัก อีกหนึ่งค่ะ อุ๊ ไอ อปสตานซะ แม่ขา อยู่ไหนนี่ ว้ายตัวโอ้ตะขาบอ่ะ เชนโตเปียดิ เอ้ยเพิ่งเจอตะขาบครั้งแรกเก็บเห็ดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มีคุณผู้ชมเคยถามนะว่ามีสัตว์อันตรายในป่าไหม เก็บเห็ดมา10 กว่าปีที่อิตาลีเพิ่งเจอตะขาบครั้งแรก โอ้ย โคตรเกลียดเลยอะ แต่ไม่ทำร้ายมันนะมันไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยแป้นจะแตก ตกใจหมดเลยอะ นี่โคตรเกลียดเลยตะขาบกิ้งกือประเภทนี้นะ <laughs> งูยังไม่กลัวเลยอะ เดี๋ยวค่อยๆเข้าไป ตัวอะไรเปล่าวะ ทุกคนเห็นกันไหมเอ่ย <laughs> ครั้งแรกที่เจอตะขาบ เข็ดเลยอะ ต่อไปนะจะไม่มีวันลืมถุงมือเลย จะต้องใส่ตั้งแต่ดอกแรกยันดอกสุดท้าย มีเปล่า น่าจะมีแล้วนะ โคตรเกลียดโคตรกลัว สัตว์ที่อัปลักษณ์ที่สุดในโลก แหว่งหมดเลยอะ เจอดอกนี้ ลืมไอ้ตะขาบตัวเมื่อกี้เลย ดอกนี้สวยจังเลย ดูรูปร่างเขาเกิดอยู่ใต้ใบใต้ต้นไม้ กลัว <laughs> ใช้มือนี้ดีกว่ามีถุงมือโอ้ขายาวเข้าไปข้างใน <laughs> ลมไล่แล้วตอนแรกคิดว่าไม่สนุกยังสนุกอยู่นะในยามที่ใครๆก็บอกว่าเห็ดไม่มีแล้วมีสิถ้าดูดีๆเนาะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปแวะบ้านแม่นะเดี๋ยวให้แม่หน่อย ถึงบ้านพ่อแล้ว โอ้ดูพี่เขาวาง
Dammi la mia, prima che tu me le rompi. Sì. <laughs> La leggi? Leggo io?
Ciao mamma.
Questa non si chiama.
No, questo si chiama
Come si chiama? Che vuol dire?
Metti dietro.
Perché?
โอ้
E secondo te?
Ciao amore. โอ้โหกระโดดเปิดประตู
Hanno visto, mi hanno trovato, mi hanno cercato le funghi, non ci vuole
Ciao babbo. กระโดดนี่
ragazzi.
Senti, babbo va pure lui, lui le sa
Ma oh,
e le vede anche.
oh, niente, niente.
Non lo mandano.
Oh,
Amore.
guarda che li trova funghi,
Come non lo manda?
Ciao Rinaldo.
guarda, guarda che li trova funghi, guarda.
Ciao Rinaldo.
E sotto le foglie si vedrà male. Guarda il chiocco, guarda, guarda, guarda.
Ma dai,
Guarda il fungo.
mamma mia.
Oh, non ce n'è per nessuno, se si fa per no, che tu scherzi.
ชั่งน้ำ หนักแล้วนะคะ2 กิโลเกือบครึ่งเลยล่ะ
Ma noi siamo ignoranti.
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป อันนี้แม่ไว้ทำซอสไว้ทำ crostini บนหน้าขนมปังนะคะ รวมกับที่เราเอามาให้แล้วเมื่อวาน อันนั้นก็ไว้ทอดหน่อยนึง